ตัวอย่างถัดไปนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ สิบสี่ การใช้ดาว ngFor ในการวนลูปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งบนไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล เลย อันนี้ก็จะเป็น Directive อำนวยความสะดวกนะครับ ถัดมาก็จะเห็นว่าก็จะเป็นข้อหนึ่ง ถ้าเราไปดูที่ Terminal ก็จะเห็นว่าเราอยู่ในโฟลเดอร์หลักแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่ ก็จากสไลด์ได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ก็ได้ ก็ ng เว้นวรรค new เว้นวรรคชื่อโปรเจกต์ สิบสี่ ตรงนี้ก็เป็น ngFor ก็ enter แล้วก็นั่งรอคำถามแรกตอบ no คำถามที่สองก็ enter ผ่าน ก็จะมีโปรเจกต์ สิบสี่ ngFor ปรากฏขึ้น ใช้เวลาสักครู่นะครับ ก็จะใช้วิธีเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็ไม่ได้ปิด index เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ของโปรเจกต์ที่แล้ว เราคลิกที่ เอส อาร์ ซี รอก่อนนะครับ ระหว่างที่รอนี้เรามาดูก็จะเห็นว่าข้อหนึ่งสำเร็จแล้ว ต่อไปข้อสองนะครับ ข้อสองเราก็ ซี ดี เข้าไปในโปรเจกต์ใหม่ Change Directory เข้าไปในโปรเจกต์ สิบสี่ ngFor ต่อจากนั้นก็ข้อสามนะครับ ก็เหมือนเดิม เปลี่ยน head ที่มี Bootstrap นะครับ คราวนี้ก่อนอื่นเราก็ไป copy head จากตัวอย่างที่แล้วตัวอย่างที่ สิบสาม ไว้ก่อนอ่าแล้วก็ปิดไป ก็มาที่ตัวอย่าง สิบสี่ นะครับ project สิบสี่ ไปที่ index เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็เปลี่ยน head กันซะ เปลี่ยน title เป็นตัวอย่างที่ สิบสี่ นะครับ แล้วก็ลบ head เซฟ เพราะฉะนั้น ข้อ สาม ก็สำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปข้อ สี่ ก็ตรงมาที่ไฟล์ app component จุด ts นะครับ ในส่วนข้างล่างปกติมันก็จะมี title project สิบสี่ ตรงนี้ ngFor ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เพิ่ม array นะครับ เป็น array ของ string ซึ่งค่าตั้งต้นนี้เก็บยี่ห้อของอมือถือนะครับ เป็น iPhone Galaxy Blueberry โอ้ค่อนข้างเก่านะครับ เก่ามากๆ ในที่นี้ก็จะจะก๊อปในส่วนของ constructor ติดมาด้วย เพราะฉะนั้นก็มาเปิด app folder app มาที่ app component จุด ts ข้างล่าง title แล้วก็วาง product list colon array แล้วก็เป็นชนิด string เท่ากับ แล้วก็วงเล็บใหญ่เปิด iPhone comma Galaxy comma BlackBerry หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ จากนั้นก็จะเป็น constructor นี่ตรงนี้สี เดี๋ยวนะครับ Export สีเหลือง ก็ได้มาเป็นอย่างนี้ นี้ถัดไป ไปที่ app component จุด เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ลบทิ้ง แล้วก็เพิ่มโค้ดใหม่เข้าไป app component จุด เอช ที เอ็ม แอล select select all แล้วก็ลบทิ้งนะครับ แล้วก็เพิ่ม source code ส่วนนี้เป็น เล็กๆนะครับสั้นๆ source code ส่วนนี้ก็จะใช้ ngFor ในการทำงานแบบเวียนซ้ำก็คือวนลูป เพิ่ม element ลงไปใน ดอม นะครับ โดยตรงเลย บน เอช ที เอ็ม แอล นี่เลย โดยไม่ต้องไปยุ่งกับตัวจุด ที เอส นะครับ ก็วางลงไป อันนี้ก็จะเป็นข้อ ข้อห้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อสี่ ข้อสามของเราอยู่ใน index เอช ที เอ็ม แอล ข้อสี่อยู่ใน component จุด ที เอส ข้อห้าอยู่ใน app component จุด เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อ่ะ ก็จะเป็น div เสร็จแล้วก็เป็น tag เอช สอง demonstrate ngFor จากนั้นก็จะเป็น list ul แล้วก็มีลูกก็คือ li แต่ li เนี่ย จะมี directive ngFor แล้วก็เท่ากับ let item of product list ก็คือใน product list ที่เราจองไว้ใน app component จุด ที เอส ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม โดย default เนี่ยมี สาม ยี่ห้อ นะครับ เราก็จะมา ให้มัน list ลงใน หน้าหน้าเว็บนะครับ โดยใช้ตัว directive ngFor ตัวนี้ จากนั้นก็เป็น list ปิด นะครับ ตรงนี้เยื้องหน่อย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ul ปิด แล้วก็ div ปิด นะครับ เราก็ save save all เลยนะครับ ถ้าดูในสไลด์ก็จะเห็นว่าเมื่อรันเนี่ย นะครับ หน้าจอตอนแรกนี่จะว่าง ต่อมาก็จะมี list สามตัวนี้ปรากฏ ก็เป็นผลพวงมาจาก directive ngFor ตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็ compile นะครับ ng เว้นวรรค serve เว้นวรรคลบลบ open ถ้าดูจาก source code ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ คราวนี้เราก็นั่งรอ compile successfully ก็จะเห็นว่า มี list รายการให้ ตามนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ แสดงการใช้ประโยชน์ของ Directive ngFor อันนี้ตัวอย่างถัดไปโปรเจกต์ที่ สิบห้า ก็จะเป็นการใช้ประโยชน์ star ngSwitch ในกรณีมีการเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ย้อนกลับไป ทำข้อหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราก็ Control C เพื่อหยุดเว็บเซิร์ฟเวอร์ของตัวอย่างที่แล้ว จากนั้นก็ ซี ดี จุดจุดออกจากโปรเจกต์มาอยู่ในโฟลเดอร์หลักนะครับ แล้วก็ปิดข้างบนยกเว้น index เอช ที เอ็ม แอล อันนี้เราก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะเป็นโปรเจกต์ สิบห้า นะครับ ข้อหนึ่งเราก็สร้างโปรเจกต์ สิบห้า ngSwitch ขึ้น ng เว้นวรรค new เว้นวรรค project สิบห้า ngSwitch นะครับ ก็ enter คำถามแรกตอบ no คำถามถัดไปเคาะ enter ทางด้านซ้ายมือก็จะมีโปรเจกต์ สิบห้า ngSwitch เกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็นั่งรอ ในระหว่างนี้ยังไงเราก็รู้ว่าเราต้องเปลี่ยน head นั้นก็ครูก็ไม่ได้ปิดไฟล์นี้ของตัวอย่างเก่านะครับอ่าก๊อปมาแล้วก็ปิดไป ในตัวอย่าง สิบห้า นี่นะครับ เมื่ออ่ารอก่อนนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่เสร็จอ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่ src แล้วก็ไปที่ index เอช ที เอ็ม แอล มันก็จะซ้ำๆกันแบบนี้นะครับ วางลงไป copy title มาใส่มาเปลี่ยนเป็นตัวอย่าง สิบห้า แล้วก็ลบ head ที่ไม่มี bootstrap นี่ทิ้ง step ที่ สาม นะครับ ต่อไปไปที่สไลด์นะครับ step ที่ สี่ ก็เช่นเดิมนะครับ มาที่ไฟล์ app component จุด ts คราวนี้ก็สร้างตัวแปร student list ก็เป็น array ของ any สร้างไว้เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ assign ค่า เปิด app มาที่ app component จุด ts ใต้ title วาง array ชุดนี้ชุดนี้ไป ต่อจากนั้นก็เป็น constructor แล้วก็อื่นๆปรากฏว่าเพียบเลยนะครับ วาง constructor ไปก่อน ย้อนกลับไปอันนี้อันนี้ก็จะเป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวต่อไปนี่ ก็จะเป็น สี่จุดสอง นะครับ ก็เป็นรายละเอียด ใน ng on init ซึ่งก็คือเป็นการ assign ค่าใน student list ใน array นะครับ วางลงไป ก็จะเห็นว่า ng on init มีไส้ข้างใน ตัวแรกก็คือ this จุด student list เท่ากับเครื่องหมายวงเล็บใหญ่เปิด อันนี้ก็เป็นรายละเอียดแต่ละ element ข้างในละ แต่อย่าลืมว่าเราก๊อปมาจากสไลด์เพราะฉะนั้นมันก็จะมีตัวกลมๆนี่ปรากฏมาด้วย มันก็เลยชี้ว่าผิด ก็จะเห็นว่าใน item แรก S R L number อ่าก็คือหนึ่งแล้วก็ comma name อ่า ลาจิฟ บาสักอันนี้ครูไปก๊อปมาจากของแขกนะครับของอินเดีย อ่า course ก็เป็น บี เอส ซี แล้วก็ Honor แล้วก็ เกรดอ่า คือเกียรตินิยมเนี่ยเนาะมันก็ต้องได้ ได้เกรด A ทำนองเดียวกัน item อื่นก็เช่นเดียวกัน แล้วก็จะ มีสมาชิกเป็นนักศึกษา เป็นสิบสิบคนเลยนะครับ แต่จะเห็นว่า เกรดที่ได้แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ดังนั้น งานของเราก็คือ เราก็จะเปลี่ยนสิ่งที่พิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นสีที่แตกต่างกันตามเกรด นั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องเอา field ใด field หนึ่งไปเช็คนะครับ เราก็จะใช้ ngSwitch การเช็คนี่เราไม่เช็คในนี้นะครับไม่เช็คใน app component จุด ts แต่เราจะไปเช็คใน app component จุด html เพราะฉะนั้นก็ลบทิ้งก่อนของเดิม มาที่ app component จุด html นะครับ ก็จะมี source code อยู่เยอะพอสมควรนะครับ ก๊อปมา อันนี้เป็นข้อห้านะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็คือข้อห้าของเรา วางไปก่อนท่อนแรก ก็จะเป็นตารางนะครับ โชว์รายชื่อของนักศึกษา คราวนี้ในแต่ละบรรทัดนี่อย่างที่บอกนะครับ เนื่องจากมีเกรดต่างกันมันจะโชว์ต่างสีกัน โดยใช้ ngSwitch เป็นตัวเลือก นะ แล้วก็มี ngSwitch case ngSwitch default สำหรับตัวสุดท้าย หน้าที่สอง ก็วางไป เราก็จะมีปัญหาเรื่องปุ่มนี่นะครับ เพราะว่าไปก๊อปมาจากสไลด์ ต่อไปหน้าที่สามหน้าสุดท้ายก็จะ table ปิดแล้วก็ div ปิด วางลงไปอันนี้ก็จัดเยื้องนะครับ ขึ้นไปข้างบนสุดก็ div เปิด จากนั้นก็จะเป็น tag เอช สอง demonstrate ngSwitch ก็เป็นการสาธิตใช้ directive ตัว ngSwitch ก็เป็น table style เท่ากับอันนี้ก็เป็น ซี เอส เอส นะครับแบบ inline เนาะ ความกว้าง border border color border width อ่า อ่าโอเค ต่อไป t head อันนี้ t head เปิด t head ปิดนี่อยู่บรรทัดที่สิบสอง ใน t head ก็ต้องมี tr นะครับ tr เปิด tr ปิดให้ครบคู่ภายใน tr ก็จะมีสี่คอลัมน์ คอลัมน์ที่หนึ่งก็ S R L number คอลัมน์ที่สองก็ student name หัวตารางคอลัมน์ที่สามก็เป็น course แล้วก็หัวตารางคอลัมน์ที่สี่ก็เป็นเกรด ตามนี้นะครับ จบจาก t head อันนี้ก็เป็น t body ใน t body ก็จะมี div อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันซ้ำกัน เนี่ยนะครับ t head แล้วก็ต้อง t body รู้สึกจะซ้ำกัน ลบ t-body ทิ้งไป ใน t-body ก็จะมี td td เปิด td ปิดอยู่ตรงนี้ รู้สึกจะ tr หายไป นะครับ tr เปิด เพราะฉะนั้น td ต้องเยื้องลงมาหน่อย นะครับ อันนี้ td แล้วก็ tr ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ t body ตรงนี้นะครับ แล้วก็ table แล้วก็สุดท้าย div อาจจะ ใส่ class container ก็ได้ตรง div นี่ class เท่ากับ container อ่ะตอนนี้มาดูไส้ข้างใน จะมี span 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 td ที่หนึ่ง td ที่สอง เอ เดี๋ยวนะครับ ข้างในก็จะมี ngSwitch case A แล้วก็เรียกใช้ directive ng style ในตัวอย่างแรกๆเนี่ยนะครับตัวอย่างที่ สิบสอง นะ ระบุ font size ระบุ color ข้างหลังก็ยังมีอยู่ แล้วก็ student course เอรู้สึกจะมีปัญหานะครับ Student course student course student grade โอ้จริงๆแล้วจะต้องมีแบบนี้ สี่ ชุดนะครับ สี่ ที ดี อืม เพราะว่าอันนี้จะเห็นว่ามีเฉพาะคอร์ส กับเกรด แต่มันต้องมี สี่ คอลัมน์ จะต้องมี S R L number name เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนเอานะครับ เซฟไว้ก่อน หลังจาก เราจัดส่วน t head เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี สี่คอลัมน์ S R L number student name course แล้วก็ grade คราวนี้ก็มาดูที่ T body นะครับ ใน T body นี่จริงๆมันก็จะมีนักศึกษาหลายคนเป็นสิบคนเลย แต่เราจะนิยามแค่ชุดเดียวก็คือมีหนึ่ง ที อาร์ นะครับ จากบรรทัดที่ สิบสี่ มาถึงบรรทัดที่ สามสิบเก้า ที อาร์ เดียวที่อยู่ใน T body นี้นะครับ แต่ภายใน ที อาร์ เราจะใช้ directive ดาว ngFor จากตัวอย่างที่แล้วนะครับ run let student of student list ก็คือ student เป็นตัวแทนเป็น index ของ student list เพราะฉะนั้นชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยนะครับ ก็คือ student เป็นตัวแทนหนึ่งตัวแทนของ student list อ่าแล้วก็ใช้ directive ngSwitch นะครับ ระบุว่า student grade เป็นยังไง นะครับ เช็คว่า student grade เป็นยังไง เกรด A B C D ซึ่งในแต่ละเกรดเวลาพิมพ์ลงไปบนหน้าจอในตารางนี้นะครับ ก็ใช้สีต่างกัน ก็จะเห็นว่ามี directive สองชุดเลยนะครับ คือชุดแรกนี่วนลูป นะครับ แล้วก็ชุดที่สองนี่ เช็คเงื่อนไข จาก student จุดเกรด ก็จะเห็นว่าแต่ละคอลัมน์นะครับ ก็จะมีเกรด A B C แล้วก็เกรด default ก็คือ D เราจะใช้ ngSwitch case A แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าจะต้องมีเครื่องหมาย คำพูดเนี่ยสองชั้นนะครับ ชั้นนอกก็จะเป็นคำพูดคู่ ชั้นในก็เป็น string เกรด A นะครับ แล้วก็เกรด B และเกรด C ส่วนเกรด D นั้นจะอยู่ใน ngSwitch default ในแต่ละ ตัว choice เนี่ยนะครับ ตัว A B C D นี่ ก็จะเรียก directive ngStyle เพื่อกำหนดลักษณะ ก็มี font size font color จะสังเกตเห็นว่าถ้า A นี่เป็นสี red นะครับ B เป็นสี blue C เป็นสี green แล้วก็ Default ในนี้เขาใช้ black แต่ขอเปลี่ยนเป็น yellow ก็แล้วกันนะครับ ในคอลัมน์แรกนี่ก็จะนำ student จุด S R L number นี่มามาพิมพ์นะครับอ่าอันนี้หนึ่งคอลัมน์นะ มีสี่ choice ก็ปิดท้ายด้วย span ปิดอ่าคราวนี้มาดูในคอลัมน์ที่ สอง ก็คือ student name ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้ ng switch case อ่าแล้วก็ A B C D D ก็คือ default เนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ directive ng style เปลี่ยนลักษณะฟอนต์แล้วก็สีเป็น red สำหรับ A B ก็เป็น blue C ก็เป็น green แล้วก็ D ก็เป็น yellow ก็พิมพ์ student name ออกมานะครับอ่ะอันนี้เป็นคอลัมน์ที่ สอง ต่อไป ที ดี ถัดไปก็เป็นคอลัมน์ที่ สาม ก็เช่นเดิมนะครับ มี directive star ng switch case อ่า check A B C D แล้วก็มี directive ng style อ่าระบุสีเปลี่ยนสีไปตามเกรด ก็จะพิมพ์ student course นะครับออกมา แล้วก็คอลัมน์สุดท้ายก็ ng switch case check grade A B C D นะครับ แล้วก็ directive ng style เปลี่ยนสีตามเกรด A B C D แล้วก็พิมพ์เกรดออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ ที ดี ที อาร์ ปิด เห็นว่าเราเรานิยามแค่แถวเดียวนะครับเนี่ยแถวเดียวแต่อย่าลืมในแถวเดียวเนี่ยเราวนลูปนะครับ ngFor แล้วเอา ngSwitch เช็คที่ student grade เป็นหลักในการเปลี่ยนสีโอเค เราก็ save save all เลยก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ ซี ดี อันนี้ครูทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ซี ดี เข้ามาในโปรเจกต์ สิบห้า ngSwitch จากนั้นก็คำสั่ง ng serve อ่าแล้วก็ open ก็ compile แล้วก็ run แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง compile successfully โอ้ ปรากฏว่าสีเหลืองไม่ดีเลยไม่เห็นนะครับ เกรด A ใครได้เกรด A นี่จะเป็นสีแดงนะครับ เกรด B สีน้ำเงิน เกรด C สีเขียวนะครับ เกรด D มีอยู่คนหนึ่งนี่ไม่ต้องให้เห็นก็ได้ เป็นสีเหลือง